ปาโต เอาลงไปเลย อ่าโตนี่แนวกลับกะประมาณนี้ ผักบง เอียนก็ค่อนข้างจะเยอะเปื่อยนะพี่น้อง กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชูคูชูคนเอามาพบมาพอกันเช่นเคยพี่น้องเอ้ยในซองบ่าวยา ผู้ไทบ้านนาคือเก่าคือเดิม มื้อนี้ก็ไม่ได้ไปทางเลยได้มื้อนี้ก็ได้อยู่ในเฮิรนนี่แหละมื้อนี้ก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้นี่สิเฮ็ด เมนูตำเมตำตำมะฮุ่งนะ ก่อนอื่นก็สิตำมะฮุ่งก็ไว้สิอันไปโคเอียนก่อนเอียนถือเบ็ดมื้อนั้นนะเอียนตัวใหญ่ๆนะพี่น้องนะ เดี๋ยวโคเอียนก่อนนะไปเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเดียวพี่น้องเอ้ย นี่เอียนกับประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ได้เอียนนะโอ้ ทอดน้ำฮ้อนชนิดนะ หลังจากทอดน้ำฮ้อนเชยพี่น้องเอ้ยนี่ วันนี้ทอดอ้อบัดนี้ นี่ ลูกอ้อบัดนี้นะเมือกมันอ้อหมดเลย มันโค้งง่ายนะพี่น้องนะ หลังจากเอาน้ำฮ้อนโลดได้พี่น้องนะนี่ มันกับบ่มืนบัดนี้นี่ เมือกมันอ้อแล้วพี่น้อง เดี๋ยวอัน จะบังก่อนใส่บังก่อนบัดนี้ ตัวบักใหญ่เอียนกะ
Hỏi dự tiền sưกินหัวเห็นไหมอะ เอาสุดเวอร์นี่แบบแก้ดิใช่ปะนั้น แต่ลืมว่านี่ก็ไม่เวิร์นน้ำหมอเนี่ยกัน ไปป้ามันกินกันนิดนะ ที่เล่นยุ่ง มันพอตัดแล้วงอมดิ บัดมือหมอ มาผมกับหมูกับ มังบ่ได้ยาวได้อีกมังบ่
โอ้สิงไข่ลงไป อันนี้ข่าอันนี้หัวข่านี่นะ เอาข่าลงไปแบบนี้
เออ ขี้เต็มมาแล้วโอ้ยหมอนี่แน่น โอ้ย
กระเทียม เกลือ เป็นนัว โคตรแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้เอาเอียนลงวันนี้นะ ตัวบักใหญ่เอียนกับพี่น้องเอ้ยนี่ มาตัว เอาลงไปเลย เฮ้ยค้างหม้อไปเย็นแล้วก็ สิมาเลาะมาหุ่งก่อนวันนี้ มาหุ่งก็ไปคอเอาอยู่กลางบ้านพวกพี่น้องเอ้ย ขอเอาก็ได้ยามนี่มันหลาย ฉันจะกินธรรมดานี่บีพ่อได้ซื้อดอกอยู่บ้านนี่นะพี่น้องเอ้ยไปหาคอเอาก็ได้มาหุงนี่ ของพระเจ้าอีมี่ก็เลยไปหาคอเอา ถ้าว่าเป็นยามแล้งนี่ต้องได้ซื้อได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ายามนั้นมันอึด ยามนี้นี่มันมันหลายยามนี้นะมันดก ฮะหลังจากเลาะแล้วนะพี่น้องนะนี่ ขูดเลยบัดนี้ โอ้มาหุ่งกันนาคักอะไรนักคึกๆสิ อ่ะพอละพี่น้องไอ้แซมนี้ ผู้เดียวกินนะ พูดเอาครึ่งนึงนะบ่เอาตำเบิดได้ เดี๋ยวจะกินไม่หมด นี่เดี๋ยวมาอันนั้นก่อนพี่น้องเอ้ย เอามะมะเขือคนเอาเข้าโค้งเลยนะนี่อย่างนี้ เขย่าอย่างนี้นะ น้ำจะพร้อมพี่น้องนี่ หมกเพชรลงไปแบบนี้ กระเทียม น้ำตาล ปลาแดกลงไปบาดนี้ เอามาจะเอิก หรือว่ามะเขือคนนี่ ซอยลงไปเลยบาดนี้ เอาหลายๆ ผงนัว น้ำป่า เดี๋ยวชิมมันก่อนบัดนี้ นี่ โอเคละ อืม หลายเติบเลยพี่น้อง นี่แนวกลับกะประมาณนี้ ผักบง มะกะถิน ตำหงแล้วก็มาต้มเอียนเฮาบัดนี้ เตรียมแทมแทมโอ้ นี่ สุกละพี่น้องเอ้ย เอียนก็ค่อนข้างจะเยอะเปื่อยนะพี่น้องเอาเครื่องนึงก่อน อ่ะ ของกินก็ถือว่าพร้อมนะพี่น้องนะนี่ มี แนวกับกับ ผักบงกับอันมะกะถินนะ ต้มเอียน หรือว่าต้มปลาไหลอะละ นี่อันนี้ ข้าวเย็น ข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย ในมะกะถิน นี่ ตัวนี้มะกะถินแก่นะตัวนี้นะ มามามาเซฟเซฟน้ำเดียวพี่น้องเอ้ย กินผู้เดียวอีล่ะมื้อนี้ก็ได้ แนวคล่ำเพิ่นกันสรัตนาเพิ่นกัน อ่า ตำบักหลายๆนะ ตำบักหุ่ง บ่มีมะนาวพี่น้องเอ้ยมีแต่มะเขือขนเนี่ย ผักบุ้งกะ บ่ได้เก็บมาหลายเก็บมาพอประมาณ เก็บมาหลายก็มีหมดก็ทิ้มไปซื้อ อืม ตำเองแซ่บเองพี่น้องกินผู้เดียวแซ่บผู้เดียว อืม เอี่ยนตกไง อืม มือพักพี่น้องเอ้ย ก็เลย ก็เลยบ่ได้ไปหาอยู่หากินนะมีแต่เอาเครื่องเก่า อันนี้ก็ หาไว้แต่มื้อนั้นละ บ่ได้ให้เวะมื้อนี้นะ วันจินพี่น้องพัก บ้านนี้เขาถือนะ วันจินละ เวะก็บ่ได้เฮ็ด หากินก็บ่ได้หานะพี่น้อง มีแต่ ในอยู่ในกินก็ถูกสมมุติว่าหาปูหาปลาหาไว้แต่เมื่อวานนี่พี่น้องในนั้นได้ อืมในมะกะทินบักลาย ผักบงก็งามงามพี่น้องนี่ อ่อนๆงามๆนะ มื้อนี้นี่บ่ได้หาผักแว้นมากินกับนะผักแว้นกินกับก็โอเคได้ตำหงนะได้ มื้อนี้มีแต่อันมะกะทินกับอันผักบง นี่ เอ็ดเอ็ดคำใหญ่ๆนะพี่น้องนี่ ตอนเอ็น ผู้มักก็ตั้งมักได้อันนี้นะ ผู้บ่มักก็ บ่กิน ปิ้งก็คักอยู่เอียนนี่นะ เอ็ดคำใหญ่ๆอีก ตัวนี่ กินเยอะเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ลืมหน่อไม้ต้มนี่ ลืมหน่อไม้ต้ม เอาหน่อไม้ต้มมากินกับบัดนี้นะ นี่ อืม อืมโอเคแล้วพี่น้องเอ้ย คักไอ้ กินผู้เดียว เอา ฉันกะคลิปนี้มาวันนี้กะเดี๋ยวจบเพียงเท่านี้เลยพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบใจทุกการติดตามรับชม คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยมาพบกันใหม่อีก